เธอรู้อะไรบ้างไหม ทุกครั้งเวลาที่เธอเดินเข้ามาใกล้ๆเหมือนหัวใจฉันจะหลุดเหมือนเวลาหยุดเดินจากนี้ไป เธอรู้อะไรบ้างไหม
ไอ้ผ่านด้วยประตู
วันนี้นะคะเราจะพามาเยี่ยมชมป่าโกงกางนะคะ
ซุ้มด้วยสวย
ที่อ่าวคุ้งกระเบนจังหวัดจันทบุรีนะคะ
โยกว่ะ
จะเป็นอยู่บนโลกที่มีอยู่กับ
ตามมาเลยครับ อันนี้คือต้น
<laughs> หัวแตกนะครับชนอย่างเงี้ย
ด้านขวาที่เห็นนะคะเป็นต้นโกงกางนะคะ
อันนี้ก็คือต้นกระท่อมนะครับใครอยากเมาก็เด็ดกินด้วย
ส่วนด้านซ้ายมือนะคะ เป็นโกงกางใหญ่ซึ่งจะดูว่าเล็กหรือใหญ่นะคะดูจาก
ในกรงมึง
ไม่เคยดูจากใบจริงๆเหรอมึงทำไมวะ
อันนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอ แหลมสิงห์
จะแงะ
เอ้ยเปิดจะแงะไม่ใช่ท่าไม้
ตลอดเลยเหรอ
สำหรับป่าชายเลนนะครับก็จะมีสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก
อียะ
ตัวเหี้ยค่ะเนี่ย
ไม่ใช่ ปูเป็นสัตว์เลือดเย็น เราก็มา
นี่ครับเราจะเห็น
เราจะแนะนำช่างภาพของเรานะคะ
เดี๋ยวเราจะเห็นทะเลแล้วนะครับ
ค่ะช่างภาพของเรานะคะ
ใช่
อีไนท์ค่ะ
หมดเลยเชียร์หมดเลยหันมอง
อันนี้คือต้นแสมขาว แสมขาวเอ้ย
เล่นเองตบเองค่ะ
มึงหันไปมองกล้องหน่อยดิ กล้องมาข้างหน้านี่มา เฮ้ยเดี๋ยวกล้องมาข้างหลัง
เลย
เออหันกลับมา อ่ะครับผม
ข้างหน้าก็จะเป็น
ไอ้พี่
ไง
ตกหงายหลังมาในกล้องนะ
เออข้างหน้านี่
ไปข้างหน้าก่อน
อ้าวเราเจอเพื่อนเราแล้ว
มาเจอเพื่อนแล้วครับ
โอ้ยหน้าอย่างนี้ไม่เอาอ่ะยังกับเอ็ดเวิร์ดก็ไอ้อะไรนะอีเบลล่า
เฮ้ยไอ้มึงไปนั่งห้อยขาตรงเฮ้ยก่อน
โอ
เฮ้ยถ่ายวิดีโออันนี้
อะไรมันปูปูโผล่โผล่ ปู
โอ้ครับโปโอ้
นี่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 
เนี่ยปูกล้ามดาบ
นี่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 
โอ้ย
เนี่ยปูกล้าม
โอ้โอ้โอ้ เห็นยัง
ซูมยังไงเราก็ซูมไม่เป็นใช่ไหม
ซูมมือซูมมือ
จูงมือเดี๋ยวกูทำกล้องทั้งหมด
ซูมมือ
ไอ้เหี้ยฟิล์มโอ้โห
นี่ไงนี่ไง นี่เขาไปทำส้มตำให้เรากินอ่ะ
ไหนเดี๋ยวเฟิร์สเอาไปให้แม่หน่อย
เอาว่าพอ
ปูดำไงปูดำเออว่ะใช่ใช่
ปลาตีนปลาตีน
ไหนวะ
นี่เห็นยัง
ดูแต่ปูกล้ามดาบเลย
เห็นยังมันมีตีน นั่นน่ะที่มันทำมืออย่างเงี้ย
อ๋อ
นั่นแหละคือปลาตีน
รู้แล้ว <laughs> ชาวบ้านอยู่ข้างป่าชายเลน
เลยมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหน้ำ หายไปไหนหมดก็ไม่รู้
ปกติน้ำขึ้นนะ
ซ้ายขวาจ้า
เนี่ยตัวเองนี่ปูอะไรไม่รู้นะกล้ามโตๆนะ
ปูกล้ามดาบ
มันตายยัง
นี่มันปูอะไร
นั่นแหละนั่นแหละนู่นนู่นนู่นเต็มเลยนั่นน่ะ
นั่นแหละกล้ามโตกล้ามหนึ่งปูกล้
เนี่ย
มันเยอะมากเลยเนาะ
ได้
โหนั่นน่ะยุกยิกยุกยิกกันทั้งนั้นเลยอ่ะ
พิงเสาด้วย พิงเสาพิงเสา
โอ้เยอะมากเลย
โยกแล้วใบไม้แม่งก็ไหวตลอดเลย
โหกลับมาไกลๆเลย ฮึบ นี่มันราคาเนี่ย
ไอ้ยะ ให้นิ่งจัดเลยอะ นิ่งจัดอะ เออ
อ๋อพอเราเดินมันก็ไม่สั่นสะเทือนตามเราใช่ไหม
อืม
ระบบดี เขาก็ต้องทำมาอย่างดีแล้ว
ไฮดรอลิกมันดี
ญี่ปุ่นคนทำอ๋อไฮดรอลิกมือนะ
นั่นแหละ เอ้ยหลบหน่อยดิเอ้ยไหนหลบหน่อยดิเออนั่นแหละไอ้มึงบังอีกแล้ว
มึงอัดยังอ่ะ
อัดอยู่
เปล่าว่าลืมกดอัด
อยู่
ไม่ได้
มึงอ่านอะไร
หันหน้ามาหาพวกกูดิ
วะ
ครับวันนี้ครับ วันนี้หลับ
หลับก่อน
คือว่า
ว่าไม่ใช่พวกขี้เมาอะค่ะ
ทุย
ก็เลยหยุดกินเหล้าจน
ก็แค่มีคนหลับก่อนนะครับ
ปกตินอนตั้งแต่3 ทุ่มอะค่ะ
หลับแล้วก็เพ้อเจ้อด้วย เฟซบุ๊กนี่เข้าไปดู
Facebook นี่ยาวเป็น10บรรทัด
20 บรรทัด
หนังชีวิตจริงยิ่งกว่าละครครับ
มันเรื่องจริงนะเว้ย
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร มันพูดยากครับเรื่องอย่างนี้อยู่ที่ใจ
เหมือนมึงมาระบายความทุกข์อะ
กันทุกเช้า เธอจะคิดถึงฉันไหม อยากกลับมาบ้างไหม อยากจะกอดฉันไหม อยากนอนร้องเพลงด้วยกันเหมือนเคยแล้วเธอจะเหงา